ข้าวเหนียวดำจ้านึ่งเองเด้อจ้า เอ้าอ้าปาก ทำยังไง อืม มุมกับ อืม สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนจ้ามาพอกันอีกแล้วจ้ากับช่อง Noar Channel มาพร้อมหน้าสดเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เมื่อยเมื่อยไปเป็นอีแจ๋วไปเป็นคนสวนแต่เช้าค่ะไปตัดหญ้าตัดหญ้าแล้ว กลับมาเฮ็ดผมให้ลูก อืมลูกอยากงาม ลูกอยากเป็นลิซ่าพะนะ หน้าเลยสดค่ะ เอาแบบสดๆนี่แหละเนาะอืมผมสีผมงามก็ช่างมันนี่เห็นบ่ มามื้อนี้หนูได้หยังมาสู่กิน วันนี้หนูได้ลาบกุ้ง นี่จ้ะ เห็นไหมคะลาบกุ้งลาบกุ้งใหญ่อะค่ะ หนูโอ๊ยคือน้ำลายเฮ็ดเป็นตอน แล้ว signature ของเราคืออะไรรู้ไหมคะ เฮียเห็นบอกคะ นี่ ข้าวเหนียวดำจ้านึ่งเองเด้อจ้าบ่ได้มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ หนูฟ้าวหนูเมื่อยนี่จักโมงว้ายสามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่งแล้วค่ะรจนายังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะเพิ่งทำผมลูกเสร็จแล้วก็จะกินวันนี้มีผักอะไรบ้างมีถั่วมีหอมแขกดอกแคหนูปลูกเองนะจ๊ะแล้วก็ ใบบัวบก ใบบักมะละก็มีด้วยจ้ะหนูลือแล้วได้หน่วยมันมาพร้อมลือแล้ว แล้วก็มีมะเขือมะเขือนี่ก็มาจากสวนตัวเองนะจ๊ะนี่จ้ะ มาจากสวนตัวเองค่ะ มาจ้ะผักปีกค่ะเอามาโซ่ มีกระเทยด้วยค่ะโอ้ไม่ใช่ค่ะกระเทียมค่ะ ลูกจิ๊ดเด่นหนูนะมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะกินเลยเด้อบัดที่นี่ เบาหลายข้าวสิเย็นข้าวยังร้อนๆอยู่ได้อจ้ะนุ่นหนึ่งร้อนๆมื้อนี้กินกับลูกสาวจ้ะแต่ลูกสาวเพิ่นบอกกล้อง เป็นย่านตื่นความงามเพิ่นไหว เนี่ยนิ่มไปไหมอ่ะ มันนิ่มไปไหม
ไม่
ฮะ
ไม่นิ่ม
นึ่งเขาทิ้มไว้แล้วก็เพชรผมให้ลูก อืมหนูไปลุยขี้ดินมาเมื่อเช้าอ่ะ มันเลยติดมือเลย อืม อืม เอาลูกอ่ะเอาช้อนตักเอาเลย ส่วนออกกล่องก็บ่ออก โอ้เขาผู้ขาคือเป็นยังซี่ อืม มาแบบแน่นมา <laughs> หอมแขก อืม อืมของลูก ผักนี่หวานนะ หนูเคยกินไหมหรอ คำใหญ่ไปไหมอ่ะ แค่นะ บุ้ย ซื้อมาปลูกค่ะ เคยกินบ่ดิบๆอ่ะ อืม กินมันเข้าไป อืม แม่ว่าข้าวมันนิ่มไปนะลูก มัวแต่เห็ดผมให้ลูก นึ่งข้าวจนลืมข้าว ข้าวเหนียวจะกลายเป็นข้าวนิ่มไปเลย ไม่เหนียวแล้ว มันหอม เห็นค่ะ ไม่ต้องหมอบค่ะ เห็นผ่านกระจกค่ะ อืม เป็นหมอบ เป็นอย่างกล่องเห็นบ่ ไม่ทันแล้วจ้ะ ตัวเบลอใส่จิบเห็น ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงค่ะ เอาไหมลูก จะได้คึก ดีดเลยนะ นึ่งนานเกิน ผักแพรวค่ะ ไม่ได้เอาใส่ในลาบ กลัวลูกกินไม่ได้ กินไปเรื่อยไหม กินเป็นนะ กินผักเยอะๆ สิมานั่งกินผักโซ่อยู่หรอกจากมือ อร่อยไหม อืม เสียใจเด้ หนึ่งข้าวเหนียวโดนโพด ติดมือสั่น มันติดมือลูกไหม
อืม
แสดงว่ามือแม่มันไปลุยขี้ดินมาเมื่อเช้านี่ บังมือหนูเนี่ย อืม เมื่อเช้าหนูไปลุยดินมาในที่สวน มันก็สิติดมือแล้ว เอา โอ้ สิบ่ได้ใส่ส้อมกินมั้งเนาะ เอา อ้าปาก คำใหญ่ๆ อืม ระวังกุ้งกระโดดนะลูก อืมอืมเกือบสำลัก เพิ่นกัดบักพริก โอ้ย เสียใจกับข้าวเหนียวดิ มัวแต่ปั๊มหัวลูกอยู่ ลืมหนึ่งข้าวเหนียวจนลืมข้าว แก่บ่เนาะ อืม ได้อยู่ หวานนะ เอาไหม ชอบกินไหมคะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันโกหก ป้าบียังสงสัยเลย มันหวานจริงๆเหรอวะ เดี๋ยวหาว่าเราโกหก ต้องไปลองกินเองจริงค่ะ มันเป็นพันธุ์แคเตี้ยค่ะ ต้นมันจะไม่สูง ต้นเท่าหัวเข่าเนี่ย ดอกเต็มต้น มันติดมือแม่วะ หิวข้าวจนมือสั่น พริกหวานค่ะ ไปลองมึงเด้อมือเสือ หวานหวาน จริงๆนะ ลูกสาวใส่หัว หนูไปตัดหญ้าที่สวนไงเมื่อเช้า ฝนมันตกหญ้ามันก็เกิดไวไง กินตำถั่วไหมลูก ไม่กินเหรอถั่วฝักยาว
กินแต่ผัก
ลงหมองเดียวกันเนาะ ตำถั่วเลยตาย ชิ้นใหญ่ไหมไม่รู้ สะใจดีเนาะ คนนี้ดังค่ะ นู้นหนึ่งโดนโพดเนี่ยว่าเมาแต่เฮ็ดผมให้ลูกอยู่ มันได้เกือบเละตุ้มเป๊ะเลย <laughs> ใบบัวบกค่ะ ไม่ได้อกหักรักคุดช้ำในนะคะแต่มากินนะคะ อืม เผ็ดเหรอ อนุบาลรัศมีมากเลย แม่อุตส่าห์ทำไม่เผ็ดแล้วนะ เสียงแม่บ้าน มีชีลาวด้วยค่ะ ของตัวเองยังไม่โตนะคะ เพิ่งได้เซนเดียว เอา จกข้าวมาไว้เนี่ยลืม ไปจกใหม่ ผักมันหลายอย่างไม่รู้จะกินผักอะไร เอาไหม หนูต้องลองกินทุกผัก เขาจะได้โกหกเราไม่ได้ จ่ายบ่แบบนี้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ยกธงขาว เผ็ดตรงไหนเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าเผ็ดเลย ไม่จะกินหมดไหมผัก บ้าเหรอไม่ใช่ควาย ตายแล้วลูกลูกเพชร หืม กระเทียมกับพุงแก้ม ตายแล้วว่าทีเนี้ย ไม่ได้เด็ดมาไงคะ ฟ้าว ถ้ามัวไปเด็ดอยู่นั่นจะเสียเวลาอีก เอา มุมกัก อืม เหมือนเราจะลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่รู้ลืมอะไรบอกไม่ถูก เดี๋ยวกินเสร็จก็นึกออกเองอ่ะ กินไปเลยลูก แต่รู้ว่าไก่ทอดฉันไม่ได้กินตกลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากยายผิวทอดใหม่ ร้องทำไม ร้องอย่างกระโดนฆ่าโดนแกง หืม มันตายบ่ หืม อืม ไม่รักไม่ให้กินแล้วเนี่ย
เกรงใจ
เกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ให้ดูความเสน่หา ไก่ทอดสี่ชิ้นได้กินแค่เนี้ย พริก ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งกินกันหมดนะสองคนเนี่ย แลนหนเมืองอุบลจริง <laughs> กะว่าเรากินมื้อนี้แล้วมื้อเย็นเราจะไม่กินกันใช่ไหมคะ โอเคไหม
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
คือนึ่งนึ่งเองอ่ะหนูกินเยอะจริงนะแต่ถ้าเวลาหนูไปซื้อข้าวเหนียวเขาอ่ะทำไมหนูกินได้น้อย ไม่เข้าใจเหมือนกันห่อห่อหนึ่งสิบบาทอ่ะ เต็มที่ แต่ถ้านึ่งเองอ่ะ จกเอาจกเอา เห็นไหมคะ จะอยู่ชุดนี้ทั้งวันเหรอ
สี่โมงครึ่ง
อืม อืม นะ ปลูกเองอะเนี่ย ไม่มียาฆ่าแมลง มีแต่ฝุ่นพีเอ็ม มันหวาน อืม อุ้ย หมดแล้วเหรอ อ่า หอมขึ้นจมูก ลากกระติบข้าวไปแล้ว ไปอีกไหมลูกเนี่ย ให้ให้ให้กินแต่ว่าจะไม่ได้ให้กินบ่อยนะคะ เดี๋ยวจะถามว่า ให้ลูกกินกุ้งสดเหรอ ให้กินแต่ไม่จะไม่ให้กินบ่อยค่ะ นานๆทีไม่เป็นไรหรอก หนูมันจะหมดกระติบจะบ้าเหรอ บ้าโบ
แม่กินเยอะกว่า
ฮะ
แม่กินเยอะ
ยิ่งเหรอ
มีนิดเดียว
เหรอพากันกินข้าวจะหมดกระติบอ่ะ
หมากิน
มากิน เราไม่ได้กิน ใช่เหรอลูก อ้าวผู้ใดหิวขาวอ้าปาก อ้ากว้างๆค่ะวายหก หนึ่งสองสามไป อืม อืม อือหือ มันต้องอ้าออกเพราะอะไรเดี๋ยวมันสำลัก เลยไม่ได้กินใบมะระเลย อืม เสียงก่อสร้างฝั่งนู้น ตัดเหล็ก แก่แล้ว ลูกกระติ๊บเดียว แกเคย อืม กัดหอมเข้าไปคำเมื่อกี้เนี่ย น้ำตาร่วงเลยจ้า อุ้ย โชว์ดิ ยื่นมันไม่เห็น คำเขาคนหรือคำเขาสั่งวะ ใหญ่ๆ แก่ไหม แก่ เม็ดมันไม่อร่อยเนาะ อิ่มไหม
ไม่อิ่มอีกก็ ไม่รู้ไง
เลี้ยงไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ ขณะนี้มีท่านผู้ชมนั่งดูอยู่ข้าง
เอาไปผัดกับไข่
หืม
ถั่ว เผ็ด
ไม่เผ็ดหวาน อุ้ยตกใจ อืม คำสุดท้าย ผัวหล่อและรวยมาก อืม เกลี้ยงตับ วันนี้มีผู้ช่วยเลยหมด สามแผงเนี่ยฮัลโหลอีพอ ฮะ มีบ่ เอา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  โอเคโอเค หนูสิไปละจ้ะพอดีรถใครมาส่งพอดีเลยหนูสั่งใครไปโดนแล้ว มือกันเลอะเลย จังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะจ๊ะที่เขามารับชมหนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้หนูนำไม่ได้จ้ะคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะไปพอกันคลิปหน้ามื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าเห็นบ่เห็นหมูตอนบ่ ไปละจ้าบ๊ายบาย หมูตอดหมูตอด <laughs> มันลืมข้าวมันออก <laughs> อุตส่าห์ว่าจิบ่โชว์เห็นเต็มๆเลย <laughs>